ครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ เราก็มาพบกับ เรื่องไผ่ครับวันนี้พอดีลูกค้าสั่งไผ่ตงลืมแล้งไต้หวันนะครับผมหรือกิมซุงนะครับ ผมก็ จะมาสับหน่อครับผมวันนี้อยู่ราคาที่โลละ40 บาทครับผมหน่อไม้ อันนี้เริ่มหมดแล้วผมก็มาตัดเลยนะครับผมวิธีการสับก็สับอย่างนี้เลยครับพี่น้อง สับให้เฉียงเฉียงนะครับผม เพื่อที่กิ่งก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้ครับ เราก็จะได้เป็นนี่ครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็น กิ่งที่ชำให้ลูกค้าต่อนะครับผม ถ้าเราสับตรง ก็ยากครับผมที่กิ่งจะขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันจะเน่าครับผมเราก็ตัดฉับเฉียงเลยครับผม ครับ สับเฉียงแล้วนะครับพี่น้อง ครับ เราก็ได้ไผ่แล้วนะครับผม เดี๋ยว หาสับต่อยครับ เจออีกแล้วครับผม วันนี้ก็เอาไปส่งลูกค้าครับผม ลูกค้าสั่งเข้ามากัน5 กิโลครับ อันนี้ก็สับเลยนะครับ สับเฉียงเลยครับผม ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับไม่เป็นไรครับผมเขาก็จะได้แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ ก็ได้แล้วโยนนอหนึ่งครับโยนไว้ก่อน สวยครับผม ก็ เขาจะให้หนอตลอดนะครับผมสำหรับไผ่ตงลืมแล้งไต้หวันหรือกิมซุงนะครับ ก็เจออีกแล้วครับผม หน่อกำลังสวยเลยครับ ครับ แล้วก็สับลายไหนก็ได้ครับผมให้เต็มเขาเฉียงครับผม ก็ได้แล้วครับ ตอนนี้5 กิโล5 4 20ก็ได้200แล้วครับวันนี้ สำหรับกิ่งเราก็ได้ชำและเพาะไว้แล้วนะครับผม ได้เรามีการ ตอนกิ่ง ชำกิ่ง ก็เจออีกแล้วครับผมหนอหนึ่งครับ นี่ครับหนอนี้เอาไว้ทำเป็นลำเลยครับ ไว้เป็นพันเอาหนอนี้ดีกว่า ครับ เราเจอเศษอะไรก็ได้นะครับผมเราก็มาใส่ครับผมไม่เป็นไรครับ ก็ตัดเฉียงนะครับ ครับ ครับได้แล้วครับหนอหนึ่ง เดี๋ยวผมเดินสับต่อครับ การปลูกไผ่นะครับผมมันไม่ยากอย่างที่คิดครับผม สำหรับไผ่ตงก็ ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวสำหรับตง หรือกิมซุงครับผมตงลืมแล้งไต้หวันนะครับ คือเขาจะให้ผลผลิต นานจนถึงอายุ 70-80 ปีนะครับผม กว่าจะออกดอกยากครับผมไผ่ตง กิมซุงครับผม ในการที่จะไว้ลำในการทำพันธุ์นะครับ ก็ไว้ ถ้าจะทำพันธุ์อย่างเดียวก็ ไว้ 5-6 ลำนะครับ ส่วนการที่จะไว้เพื่อกินหน่อ ก็ ไว้แค่4 ลำ 3-4 ลำพอครับผม อันนี้ก็เก็บไปหลายรุ่นแล้วครับผมสำหรับ ไผ่ตงลืมแล้งไต้หวันนะครับผม ก็ล่องรอยการเก็บครับผมได้หลายกิโลแล้วครับผม ก็ เจออีกแล้วครับหน่อหนึ่งครับ อันนี้ก็หนาครับผมเอาออกเลยครับหน่อนี้ครับ ครับผม ได้แล้วครับหน่อหนึ่ง นี่ครับ ได้แล้วครับหน่อหนึ่ง สวยไหมครับสำหรับกิมซุงครับผมก็ ใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะผมข้าวก็ เริ่มออกรวงแล้วครับผมฝั่งนู้นครับผม เริ่มออกรวงแล้วครับ ครับผม วันนี้ผมเจ้าของสวนพอเพียงบนแผ่นดินพ่อวันนี้ก็มาเก็บหน่อไผ่นะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาเก็บหน่อไผ่เพื่อที่จะเอาไปให้ลูกค้านะครับผม เจ้าของสวนพอเพียงบนแผ่นดินพ่อนี้จะตั้งอยู่ 87 หมู่ 1 ตำบลตะเคียน อำเภอกาบเชิงนะครับผม สวนเรามีเนื้อที่ 15 ไร่นะครับ ก็ปลูกไผ่แล้วก็ มีไผ่มีเพกาเตี้ยมี ฝรั่งกิมจู แล้วก็มีต้นสักมี ว่ายักษ์แล้วก็ ทุเรียนเทศทุเรียนน้ำครับผมวันนี้ผม เจ้าของสวนพอเพียงก็ได้มาสับหน่อไผ่เพื่อที่จะเอาไปให้ลูกค้านะครับผมก็ตามออเดอร์ครับผมวันนี้ 5 กิโลครับผมโลละ40 บาทครับก็พอได้อยู่ครับ200วันนี้ก็ได้แล้วครับ200ก็บวกกับอีกอย่างอื่นไปครับผมกล้วยหอมทองแล้วก็ กล้วยน้ำว้า มะพร้าวน้ำหอมครับผม ในนี้ที่15 ไร่เราก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่ครับผม วันนี้วิธี การปลูกไผ่นี้แต่ก่อนที่ตรงนี้ผมจะปลูกข้าวนะครับผม ผลผลิตที่ผมปลูกข้าวนี่ ไม่ค่อยจะ เท่าไหร่ครับผมเมื่อปีที่แล้วก็ปลูก นู่นปลูกข้าวไปก็ขาดทุนครับผมไร่หนึ่งก็ลงทุนไป ก็ 3-4 พันเลยทีเดียวครับผม สำหรับไผ่ผมปลูกครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวก็ปีที่แล้วผมได้ไป อยู่ 20,000 กว่าบาทครับผม ก็ขายทั้งหน่อแล้วก็ ขายทั้งกิ่งพันธุ์ครับผมวันนี้ผมเจ้าของสวนพอเพียงบนแผ่นดินพ่อก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม ก็วันนี้แค่มาสับหน่อไผ่ครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมขอลาด้วยครับผมฝากการติดตามด้วยครับผลงานด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ในการปลูกไผ่ ไผ่นี้ เก็บผลผลิตปลูกครั้งเดียวดูแลครั้งเดียวก็เก็บผลผลิตได้ตั้งหลายปีเลยครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม